แม้ว่าตัวเลขผู้ป่วยสะสมใน หกสิบเจ็ด จังหวัดจำนวน สองพัน กว่ารายนั้น กรุงเทพมหานครจะเป็นจังหวัดที่พบผู้ป่วยสะสมสูงสุดในประเทศ แต่ถ้าคำนวณจากอัตราส่วนต่อประชากรแล้ว จะพบว่าภูเก็ตกลายเป็นจังหวัดที่มีผู้ป่วยสูงสุด ด้วยสัดส่วน สามสิบแปดจุดเก้าห้า ต่อประชากรแสนคน ห่างจากอันดับสองเกือบเท่าตัว โดยอันดับสองคือกรุงเทพสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ต่อประชากรแสนคนและเมื่อวานนี้ เก้า เมษายน วันเดียวภูเก็ตมีผู้ป่วยใหม่ ยี่สิบเอ็ด ราย รวมแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย ซึ่งผู้ป่วยใหม่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันรายเดิม หรือพักอาศัยที่บ้านหลังเดียวกันกับผู้ป่วยยืนยันรายเดิม และบางรายอาชีพพนักงานสถานบันเทิงบริเวณซอยบางลา พักอาศัยในป่าตอง และบางรายอาชีพพนักงานต้อนรับโรงแรมในเขตป่าตองทั้งนี้ผู้ป่วยที่พบเพิ่ม สิบเก้า จาก ยี่สิบเอ็ด รายเป็นกลุ่มที่พบจากการตรวจหาเชื้อเชิงรุก ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการเพิ่มเป็นพิเศษในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต หลังจากที่ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นต้องเพิ่มมาตรการเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ป่วยกลุ่มที่มีอาชีพเสี่ยงสูง อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และเป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันรายเดิม ชั่วโมงนี้ภูเก็ตกลายเป็นจังหวัดได้รับการจับตามากที่สุด ซึ่งแม้ว่าทางพ่อเมืองนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์จะประกาศปิดเกาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามเข้าออกทางน้ำบกอากาศ ไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังขยับไม่หยุด จนต้องใช้ยาแรงขึ้น ทั้งล็อกดาวน์หลายพื้นที่ โดยเฉพาะจุดที่มีนักท่องเที่ยวอยู่มากและก่อนหน้านี้ยังปรากฏร่องรอยความขัดแย้งเมื่อผู้ว่าพังงาส่งหนังสือถึงผู้ว่าภูเก็ต ตรวจสอบกรณีพบว่ามีบุคคลเดินเท้าจากพื้นที่ภูเก็ต เข้าพื้นที่พังงาบริเวณบ้านท่าฉัตรชัย อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ข้ามเข้าเขตบ้านท่านุ่น ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โดยปราศจากเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแล รวมไปถึงกรณีที่มีการเปิดแคมเปญอยากเปลี่ยนผู้ว่าภูเก็ตแก้ไขโควิด สิบเก้า ล่าช้าไม่ทันสถานการณ์ ตัดสินใจไม่เด็ดขาด โดยให้ลงชื่อผ่านเว็บไซต์ change dot org ปรากฏว่ามีชาวภูเก็ตจำนวนมากแห่ลงชื่อ ไม่เท่านั้นยังมีการทำหนังสือถึงมทหนึ่ง ขอให้ปลดผู้ว่าภูเก็ต พร้อมให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดฐานปฏิบัติราชการแผ่นดินด้วยความประมาทเลินเล่อ จนเป็นเหตุก่อเกิดความเสียหายต่อชีวิตชาวภูเก็ต อย่างไรก็ตามเมื่อนำข้อมูลมาสังเคราะห์จะพบว่าจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก มักเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น และเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญ ที่อาศัยเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติเป็นสำคัญ ฉะนั้นแล้วเมื่อตั้งแต่โควิดระบาดใหม่ๆจึงไม่มีมาตรการคุมเข้มมากนักเพราะเกรงว่าจะสูญเสียเงินมหาศาลและจากการไม่คุมเข้มจึงทำให้ยังมีชาวต่างชาติเข้าออกอย่างต่อเนื่องจนทำให้สถานการณ์บานปลายและขนาดภูเก็ตปิดเกาะมาสิบวันและใช้การคัดกรองอย่างเข้มข้นคนติดเชื้อยังพุ่งต่อเนื่องนั่นอาจสะท้อนว่ายังมีช่องโหว่ช่องว่างตรงไหนหรือไม่เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของพ่อเมืองภูเก็ตที่จะต้องพยายามหาให้เจอและอุดรอยรั่วให้เร็วที่สุดมิเช่นนั้นหลังจบศึกโควิดอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วก็เป็นได้